ก่อนอื่นมาก็ต้องขอขอบคุณทาง Ubisoft นะครับที่ให้ตัวโค้ดรีวิวมานะครับกับ partner นะครับในตัว Creator Program นะก็ในวิดีโอนี้เนี่ยลุงแมวจะรีวิวนะครับตัวประสบการณ์การเล่นเกม Star Wars Outlaws นะแต่ว่าจะพูดบน PlayStation ห้า นะครับ อย่างแรกนะครับผมก็คือเกมนี้รองรับ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ด้วยนะ ซึ่งอันนี้เป็นสุดยอดแห่งประสบการณ์นะ ลุงแมวไม่เคยเห็นเกมบน PlayStation ห้า นะครับที่ ออกแบบมาแล้วก็มีให้เลือกสัดส่วนหน้าจอเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า อันนี้ฟินมากนะชาบูนะครับที่ทีม Ubisoft ตัดสินใจใส่มานะครับ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับเราดูหนังเนอะดูหนังแบบ cinematic มากเลยนะครับ เหมือนไปดูในโรงหนังอะหรือว่าดูหนังใน Netflix แล้วก็ยาวๆนะ อันนี้แบบชื่นชมเลยนะครับ อยากให้ฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์ที่มีอยู่ในทุกเกมนะ <laughs> ของบน พี เอส ห้า หรือว่าเครื่องเล่นคอนโซลนะครับ อันนี้ไม่เคยมีมาก่อนชอบมากชอบมาก มันให้ผลอย่างนั้นจริงๆนะครับ คือระหว่างที่เล่นน่ะรู้สึกเลยว่าเหมือนกับดูหนัง ฟอร์มยักษ์ไปด้วยนะโอบรับมุมมองกว้างไกลของเกมที่มันจะมีความ epic นะ เกมสเกลใหญ่ทุนใหญ่นะครับ ก็สมควรนะ สมควรที่จะได้เป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับผมถ้าใครอยากรับรู้ประสบการณ์การเล่น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า เป็น Ultra Wide อย่างเงี้ยรู้ไหมว่าตอนนี้ได้มาถึงแล้วนะครับ ได้เดินทางมาถึงตรงทีวีของเราแล้วนะที่เราเล่นบนคอนโซลแล้วนะครับ เจ๋งดีนะ อยากให้มีทุกอัน อันนี้สุดยอดมากนะครับ อันที่สองนะเกมนี้ก็ได้ประสบการณ์เต็มของตัว DualSense ด้วยนะ ใช้ประโยชน์ของการเล่นบนจอย DualSense ด้วยนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นตัว Adaptive Trigger นะ ตอนกดนะครับ เล่นยิงปืนนะ หรือว่าตอนสะเดาะกรเนี่ย ก็ใช้ประสบการณ์ตรงนั้นด้วย ซึ่งถือว่าโอเคเลยนะครับ ในเชิง performance นะ อาจจะรู้สึกได้ว่าไม่ไม่ใช่ สี่ เค แน่ ๆ แหละ แล้วก็น่าจะเปิดตัว รู้ไหมไม่แน่ใจว่าของ PlayStation ห้า ใช้อะไรนะ แต่ประมาณว่าเป็นพวก upscaling อ่ะเห็นเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่าความคมชัดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ชัดมากเนาะบนตัว หน้าจอทีวีนะครับ แต่ก็โอเคนะไม่ไม่ได้อะไร แล้วก็มีให้เราเลือกนะครับว่าจะเป็นโหมด performance นะ เอาเน้น frame rate หรือว่า จะเน้นภาพสวยนะ ซึ่งภาพที่ลุงแมวโชว์ทั้งหมดเนี่ยเป็นโหมด performance นะครับผมเน้นตัว frame rate นะ ก็ หกสิบ ลื่นๆนะครับ แต่ก็จะมีบางช่วงที่อาจจะตกๆนิดๆก็อันนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะ เล่นได้เพลินๆนะครับผมประกอบไปด้วย สามสี่ ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกเนี่ยก็คือส่วนที่คล้ายๆกับตัว Uncharted นะ ซึ่งก็คือการที่เราเล่นเนาะในคล้ายๆกับเกมผจญภัยแอคชั่นที่ต้องแบบสำรวจนะครับไปในสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาตินะ แล้วก็เน้นปีนป่ายไปในจุดต่างๆนะซึ่งในส่วนนี้ลุงแมวคิดว่าอาจจะทำได้ไม่ค่อย ถ้าเทียบกับ Uncharted อาจจะทำได้ไม่ค่อย smooth มากนะ อาทิเช่น เราไม่ค่อยรู้นะครับว่าตัวไหนมันปีนได้ตัวไหนมันปีนไม่ได้อย่างเงี้ย บางทีเราก็รู้สึกว่าตรงนี้มันน่าจะปีนได้แต่มันก็ปีนไม่ได้อย่างเงี้ยนะ หรือว่าบางทีเราไปถึงแล้วแบบเราจะต้องหาที่โหนเชือกแต่เราหาไม่เจออย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีอะไรอย่างนี้อยู่ประมาณนึงนะ รบกวนการเล่นมากไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่ว่าแค่รู้สึกว่าประสบการณ์เนี่ยมันไม่ค่อย smooth เท่านั้นเอง ถ้าเปรียบเทียบนะครับกับตัว Uncharted หรือว่า ตัว Jedi Fallen Order นะ ตัว Star Wars Jedi Fallen Order อันนั้นอาจจะราบเรียบกว่านะครับในการแบบปีนป่ายกระโดดอะไรอย่างเงี้ยนะสำรวจสภาพแวดล้อมนะอันนี้ยังรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ที่ทาง Ubisoft อาจจะยังไม่ได้คุ้นเคยมากนะ ถ้าเทียบกับเกมแนวอื่นๆนะครับ แต่อันนี้มีเป็นองค์ประกอบหนึ่งแต่ไม่ไม่เยอะมากนะ อันที่สองนะครับก็คือเป็นสายแอคชั่นนะแอคชั่นยิงกัน อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะเพราะว่าเขามีประสบการณ์จากพวก The Division จากอะไรมาลุงแมวว่าก็สนุกทีเดียวนะครับ ก็เข้าที่กำบังเนาะแล้วก็ยิงศัตรูนะโอ้โหอันนี้แบบฟินนะครับ สนุกอยู่สนุกอยู่ แต่จริงๆจะแอบยากอยู่นะ ถ้าเกิดเราเล่นสายแอคชั่นแบบสุดขีดนะครับ มีอัปเกรดพวกชุดนะ อัปเกรดสายสะพายนะครับ อัปเกรดกางเกง อัปเกรดอาวุธต่างๆนะ มีให้เล่นเยอะเลยนะครับ ถ้าใครเป็นสายแบบอัปเกรดตัวละครแล้วก็เน้นแอคชั่นเนี่ย อันนี้ก็จะมีให้เล่นอยู่นะครับผมก็สนุกนะได้ตามมาตรฐานของ Ubisoft เลยนะ แล้วก็มันเป็นจะมันจะเป็นปืนเลเซอร์นะเออก็แบบ reload อะไรก็จะมีวิธีการกดอีกแบบหนึ่งซึ่งลุงแมวว่าก็เพลินอยู่นะเล่นได้สนุกดีนะครับ แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยเป็นส่วนที่ลุงแมวชอบมากที่สุดเลยนะครับสำหรับเกมนี้แล้วก็เป็นเหตุผลที่ลุงแมวนั่งเล่นแล้วก็ hook มากนะก็คือตัวเอ่อ stealth นะครับเล่นสาย stealth ซึ่งจะมีบางฉากเนี่ยบังคับให้เราเล่นเป็น stealth เลยนะ ก็บางฉากเล่นแบบแอคชั่นก็ได้ stealth ก็ได้เนาะแต่ว่าบางฉากเนี่ยค่อนข้างบังคับเราให้เป็น stealth เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดศัตรูเจอเนี่ยก็ต้อง restart ใหม่นะครับ หรือว่าถ้าศัตรูเจอแล้วมันจะไปวิ่งไปกดสัญญาณเตือนให้พวกพวกพวกศัตรูด้วยกันอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็จะตายเนาะก็ไม่ได้นะต้องเริ่มใหม่ อันนี้ก็จะมีด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบพวก Watch Dogs Legion นะหรือว่าชอบอารมณ์ประมาณ Hitman นะก็น่าจะชอบอยู่นะ แต่ว่าก็จะยากนะ ยากกว่านะรู้ไหมว่ายากกว่าแบบ มากเลยนะครับ เพราะว่าจนแบบหัวร้อนอ่ะ เพราะว่ามันจะมีความ เอ่อ บางทีก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ อย่างเช่นว่าเล่นอะไรปุ๊บแล้วแบบศัตรูเจอเราแบบประมาณสามวิอย่างเงี้ย ก็กดสัญญาณแล้วนะ <laughs> ก็จะมีหัวร้อนนิดนึง ก็ต้องคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดี ในทางกลับกันคือมันก็รู้สึกท้าทายนะ บางทีก็รู้สึกท้อเหมือนกันนะครับ แต่ก็รู้สึกท้าทายนะ แล้วก็พอผ่านได้มันก็จะฟินมากเนี่ยมันก็จะมีความแบบนั้นอยู่ ซึ่งลุงแมวชอบนะ ลุงแมวรู้สึกว่าถ้าเป็นกลไกแบบ stealth ประมาณเอ่อ Watch Dogs Legion เนี่ยมันเลยเนาะ แล้วก็ เอ่อมันจะมีตัวน้อนสัตว์ประหลาดที่ไปกับเรานะครับ แล้วเขาเนี่ยจะเป็นตัวคล้ายๆกับสั่งไป distract ศัตรูได้เนาะสั่งไป attack ศัตรูได้เพื่อที่เราจะได้เข้าไปซุ่มโจมตีอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบลูกเล่นในการ stealth ให้เล่นนะ แล้วก็รวมไปถึงการอัปเกรดต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งการอัปเกรดเนี่ยจะไม่ได้เป็นอัปเกรดเป็นระบบเลเวลเหมือนของเกม Ubisoft ก่อนๆนะ แต่ว่าจะเป็นอัปเกรดจากคนที่เราไปเจอนะครับ และคล้ายกับว่าเราไปเรียนรู้วิธีการจากเขาเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมี quest มาให้เช่นไปเจอนายกอใช่ไหมนายกอเนี่ยเก่งเรื่อง stealth อย่างเงี้ยเราก็จะได้ชุดชุด challenge ของ stealth มาให้เราทำได้เราก็จะได้เราก็จะได้ความสามารถในเชิง stealth มาอย่างเงี้ยครับ ในเชิงเนื้อเรื่องนะครับผมก็เกมนี้มันจะมีเหมือนกับพอเราเล่นไปสักพักอ่ะเราจะเข้าไปอยู่ในความขัดแย้งเนาะของตัว clan นะประมาณ สามสี่ clan นะครับแล้วก็ระหว่าง mission เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกนะว่าจะหักหลัง clan นี้เพื่อไป ได้เงินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีอะไรให้ตัดสินใจอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าอาจจะเพราะลุงแมวภาษาอังกฤษไม่ค่อยโอเคหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หรือว่าอาจจะแบบติดตามเรื่องก็งงๆเนาะ ก็เลยก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรมากกับตัวการหักหลังนะ เพราะว่าเหมือนกับมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆครับ การหักหลังในในตัวเกมนี้อะเนาะ แล้วก็มันไม่แน่ใจว่าลุงมาเล่นไปประมาณ ห้า ชั่วโมงนะ ทั้งบน พี ซี แล้วก็บนบนตัว PlayStation ห้า นะครับ แต่ว่าเออก็ไม่ได้รู้สึกว่าการหักหลังเนี่ยมันจะส่งผลอะไรมากนะ แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเนาะ เพราะว่าเหมือนกับเกมเนี่ยมันสเกลใหญ่มากเลยนะครับ เกมสเกลใหญ่สุดๆเลยนะ อาจจะต้องเล่นแบบนานกว่านี้นะครับ เนื้อเรื่องมีนะ มีเนื้อเรื่องเนาะ แล้วก็มีอะไรอยู่แหละ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันยังไงนะ หมายถึงว่ามันจะแบบส่งผลเข้มข้นอะไร มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นเนื้อเรื่องแบบ hook เราตั้งแต่ต้นเลย คืออาจจะเป็นคล้ายๆเป็นสไตล์ Ubisoft มากกว่าว่าเนื้อเรื่องก็จะมีแกนหลักเนาะ แต่ว่าเนื่องจากเป็น Open World อ่ะ มันก็จะมีอย่างอื่นให้เราทำเยอะเนาะ เป็นในเชิงกิจกรรมอะไรแบบนี้ ในเชิงการออกแบบฉากเนาะ โลกต่างๆใดๆเนี่ยมีความใหญ่โตมโหฬารมากนะ มีกิจกรรมให้ทำเยอะนะครับ ไปล่าสมบัติก็มีเนาะ ไปขี่ยานอวกาศ ไปทำ side quest ต่างๆ มีเยอะมากนะครับ แล้วก็มี mission ให้เราเลือกเพียบเลยนะ ทั้ง main quest แล้วก็เอ่อ quest ย่อยเนาะ ที่บางอันก็เป็นเนื้อเรื่อง บางอันก็เป็นแค่แบบได้ของได้ชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าพูดถึงความคุ้มค่านะ ก็คุ้มค่ามากๆอยู่แล้วนะครับสำหรับเกม Star Ubisoft แบบนี้นะ เล่นกันได้แบบเป็นหลายสิบหลายร้อยชั่วโมงแบบฟินๆนะครับ ถามว่าชอบไหมนะ ส่วนที่ลุงแมวชอบที่สุดเนี่ยคือเป็นเรื่องของ Stealth นี่แหละ แล้วก็ลุงแมวชอบ Watch Dogs Legion มากๆเนาะ โดยโดยส่วนตัวอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นเนี่ยลุงแมวจะชอบส่วน Stealth นี่มากเนาะ แต่ว่าส่วนที่มันเป็น Uncharted อะหรือว่าเป็นส่วนที่แบบแอคชั่นจ๋าๆอย่างเงี้ยก็โอเคนะก็โอเค แต่ก็ยังรู้สึกว่าเหมือนกับ Ubisoft อะพยายามทำให้เกมเนี้ยมันเป็นทุกอย่างเนาะคือใส่มาเยอะอะครับ แล้วก็บางทีมันเอ่อมันก็ไม่ได้กลมกล่อมในทุกอย่างไงนะเออรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นเกมแยกๆกันอยู่ประมาณนึง แต่ก็โอ้ยังไงสำหรับลุงแมวก็ถือว่าคุ้มมหาคุ้มนะสำหรับ เอ่อเกมสักเกมนะครับ คือเล่นกันไปได้ยาวๆเนาะอันนี้ก็ลองพิจารณาแล้วก็ประสบการณ์บน Play ห้า ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เล่นก็ฟินอยู่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวสัดส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า เนี่ย มันเปลี่ยนประสบการณ์การเล่นเกมบนตัว Play ห้า ไปมากทีเดียวนะ ก็ใครเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้นะลุงแมวขอตัวลาไปแล้วนะครับผมเจอใหม่ในวันถัดไปนะ ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับ